สวัสดีค่ะ วันนี้ก็จะมาทำกระทงใบตองแบบง่ายๆสวยๆนะคะ ขั้นตอนแรกเลยเราก็จะนำต้นกล้วยมาห่อด้วยใบตองเพื่อความสวยงาม จากนั้นเราก็จะมาทำกลีบกระทงกันนะคะ ใช้ใบตองขนาดความกว้างอยู่ที่เจ็ดเซน นำมาพับซ้ายพับขวาให้เป็นรูปสามเหลี่ยมแบบนี้ค่ะ สำหรับกลีบกระทงนะคะ เราจะใช้ทั้งหมดสามชิ้นต่อหนึ่งชุดนะคะ ก็ทำทั้งหมดสามชิ้นแล้วก็นำมาประกบกันค่ะ สำหรับกลีบกระทงของเราก็พับเสร็จแล้วนะคะ ต่อไปเราก็จะนำทั้งสามชิ้นมาวางประกบกันค่ะ เวลาวางก็ถอยห่างสักเล็กน้อยนะคะ เพื่อให้มีมิติและก็สวยงามค่ะ ต่อไปก็จะนำเข็มกับด้ายมาเย็บนะคะ เสร็จแล้วก็จะได้ประมาณนี้นะคะ ต่อไปก็จะนำกรรไกรมาตัดส่วนเกินออกค่ะ จากนั้นเราก็จะทำส่วนที่เหลือไปเรื่อยๆจนกว่าจะเสร็จค่ะ สำหรับกระทงเราเราจะทำทั้งหมดสองชั้น ชั้นหนึ่งเราจะใช้ทั้งหมดแปดชุดค่ะ สำหรับกลีบกระทงของเราก็เสร็จแล้วนะคะ ต่อไปเราก็จะนำมาประกอบค่ะ นำกลีบกระทงมาวางที่ต้นกล้วย จากนั้นเราก็จะนำไม้มากลัดให้อยู่ค่ะ ก็เป็นไม้จิ้มฟันนะคะ เสียบด้วยมะละกอหั่นเต๋า ถ้าเราเสียบไม้ลงไปเฉยๆจะทำให้หลุดได้ค่ะ จากนั้นก็จะนำกลีบที่สองมาวางค่ะ เวลาวางก็ใช้ปลายสอดเข้าไปด้านในนะคะ วิธีดูค่ะ เราจะดูจากปลายแหลมให้เท่าๆกันนะคะ ส่วนด้านล่างถ้าไม่เท่ากันก็ไม่เป็นไรนะคะ เพราะว่าเราจะนำชั้นที่สองมาประกบค่ะ จากนั้นก็จะนำไม้มากลัดให้อยู่แบบนี้นะคะต่อไปก็จะนำชุดที่สามมาวางค่ะ นำไม้มากลัดให้อยู่เหมือนเดิมนะคะ จากนั้นเราก็จะทำส่วนที่เหลือไปเรื่อยๆจนกว่าจะเสร็จค่ะค่ะ สำหรับชั้นแรกของเราก็เสร็จแล้วนะคะ ต่อไปเราก็จะมาทำชั้นที่สองค่ะ ก็จะนำกลีบกระทงมาวางนะคะ เวลาเพื่อนๆวางก็ให้วางสับวางค่ะ นำไม้มากลัดให้อยู่นะคะ จากนั้นเราก็ทำส่วนที่เหลือไปเรื่อยๆจนกว่าจะเสร็จค่ะ พอเราทำเสร็จทุกชั้นแล้วก็จะได้ประมาณนี้นะคะ สวยงามมากๆเลยค่ะ จากนั้นเราก็จะนำธูปและเทียนมาปักนะคะ ตกแต่งด้วยดอกไม้สักเล็กน้อย เสร็จเรียบร้อยค่ะ สำหรับวิธีทำกระทงใบตองแบบง่ายๆสวยๆ ที่สำคัญเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมนะคะ เพื่อนๆก็ลองไปทำดูค่ะ สำหรับวันนี้ครัวบ้านนาอาหารอร่อยต้องลาไปก่อน เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ